กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยค่ำมาแลงมาเนาะครับเนาะ ชีวิตอยู่บนหอพักเนาะครับเนาะก็จะประมาณนี้แหละครับพี่น้องเอ้ย <laughs> เสียงรถคือเก่าครับอ้าวมื้อนี้วันนี้มาเฮ็ดกับข้าวครับผม เฮ็ดกินง่ายๆเนาะครับเนาะ นี่ก็คือแมงจิ้งหรีดเนาะครับเนาะนี่ แมงสะดิ้งครับ ซื้อตลาดนัดได้แล้วครับ50 บาทเนาะครับเลยเนาะ กิโลหนึ่งมั้งครับนี่ครับอันนี้คือยังไม่ได้คั่วนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะเอาไปคั่วก่อนนะครับ ว่ากับพิษเมื่อกี้นี่เดี๋ยวเอาไปคั่วเนาะครับเนาะคั่วแล้วก็มันนี้ว่าจะมาเห็ดตำป่น คั่วกินซื่อๆมันบ่เทพเนาะครับเนาะ <laughs> เอาไปตำป่นครับ นี่ครับ รวบรัดตัดตอนเอาเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็คือคั่วมาแล้วนะครับเนาะนี่ เดี๋ยวจะมาตำพริก กับกระเทียมก่อนนะครับเนาะแล้วก็รากผักชีผักเทียมผมนี่ใส่ไปหัวน้อยๆประมาณ2กีบนะครับกีบน้อยๆนะครับเนาะ ใส่มากไม่ได้เดี๋ยวมันฉุนเนาะครับเนาะ ผู้ลงคนเพิ่นกับโบหมักเนาะครับเนาะถ้าเป็นไปได้นะครับเนาะมีแมงดานะโอ้ได้กาเลยครับแต่ผมไปหาซื้อวางแรงแล้วนี่ มันไม่มีตัวผู้ครับมีแต่ตัวเมีย กินมันบ่ชุนนะครับมันบ่ฮอกนะก็เลยบ่เอา ใส่แมงสดิ้งลงไปครับแมงสดิ้งที่ขัวนี่ก็คือมีตะไคร้ ใบมะกรูดแล้วก็เกลือนิดหน่อยนะจ๊ะที่เอาไปขัวนี่เนาะครับเนาะแต่ว่าคนอื่นถ้าจะปรุงรสเพิ่มอย่างอื่นก็ได้นะจ๊ะผงชูรสรสดีอะไรใส่เข้าไปเลยก็ได้จ้ะ บัดนี้เขาก็มาโขลกกันต่อนะครับเนาะมาตำกันต่อให้มันละเอียดไปเลยนะจ๊ะ ตำพงครับผมตำป่น ป่นง่ายๆคือธรรมดาทั่วไปเนี่ยแหละครับเป็นอย่างเนาะ ส.นาโนคือมีแต่ป่นเนาะครับเนาะช่วงนี้ <laughs> อยู่หอพักครับเอ้ยเห็ดฟืนไฟ เกี่ยวกับแก๊สเกี่ยวกับหม้อกระทะอุปกรณ์อะไรต่างๆมันก็ไม่ครบเนาะครับเนาะ หลังจากนั้นแล้วเราก็ปรุงไปเลยครับ ผงชูรสนะครับผมใส่ตามใจชอบเนาะผู้ใดมักกะใส่ผู้ใดบ่มักกะบ่ใส่แต่ย่านมันบ่แซ่บนี่แหละเนาะครับเนาะ ถ้าผู้ไม่กินผงชูรสกะ ใส่น้ำตาลเอาเนาะครับเนาะน้ำปลาครับนิดหน่อยน้ำปลาร้าครับนิดหน่อยพูดผิด น้ำปลาร้านิดหน่อยนะจ๊ะแล้วก็น้ำปลานิดหน่อยเหมือนกัน ย่านมันเค็มเนาะครับเนาะเพราะว่าที่เราคั่วแมงสะดิ้งแมงจิ้งหรีดของเขานะเขาคั่วนะเขาใส่เกลือไปน้ำเหลวนะครับพี่น้องเนาะ ใส่มะนาวไปนิดหน่อยนะจ๊ะเป็นรสเปรี้ยวบางคนเขาก็ใส่น้ำมะขามเปียก ได้เหมือนกันเนาะ ใส่มะม่วงเปรี้ยวก็ได้นะครับเนาะเมื่อก่อนเนี่ยถ้าตำอยู่บ้านก็จะเป็นมะม่วงเปรี้ยวหรือว่ามะกอก เนาะครับเนาะตำใส่เข้าไปนะแล้วก็แมงดา มันจะเข้ากันเลย ขกกระตั้มยากๆครับปีนซ้ายปีนขวาอยู่เนาะขกก็ได้คกมี2ใบแล้วครับเนาะ อยู่ที่บ้านอีกใบหนึ่งแล้วอยู่ที่หอพักนี่อีกใบหนึ่ง <laughs> เกือบล่มมีแต่ใบน้อยๆครับ ภาวนานะแม่เนาะครับเนาะถือรางวัลที่1งวดนี่ละสิซื้อขกใหญ่ๆเลยเนาะครับเนาะ โอ้ยได้นะแม่นลอตเตอรี่นี่ก็ได้จักยามใดจึงสิได้ซื้อนำเพิ่นเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะเอาผักหอม หั่นลงไปครับผักหอมป้อมเนาะครับเนาะผักหอมบัวผักหอมป้อมนี่แหละครับหั่นลงไปเลย เฮ็ดกินกันง่ายๆเนาะครับเนาะชีวิตอยู่บนหอพักขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อมีเสียงรถเสียงลาวิ่งผ่านไปผ่านมา ดึกๆกว่านี้ประมาณ 3-4 ทุ่มนี่ก็แข่งกันแล้วครับพี่น้องเอ้ยบ้า นอนแต่ละคืนนี่สะเดิดตื่นขึ้นตื่นขึ้นครับ <laughs> ซอยต้นหอมเข้าไปครับจะแม่นเว้าลาย อย่าเฝ้ารำคาญกันเลยครับเด้อแล้วก็โขลกให้มันละเอียดให้มันเข้ากันเนาะครับเนาะ นี่แหละครับชีวิตคนเฮ็ดงานนะครับเนาะมีความหวังกับวันที่15ไอ้วันที่16กับวันที่1นี่แหละครับเนาะ <laughs> วันที่1ใกล้หน้าฮ้อนนี่ก็โอ้ยเป็นดวงของผู้ขาแล้วแม่เนาะครับเนาะว่าสิได้ซื้อครกใหม่เนาะครับพี่น้องเนาะ <laughs> สิเอาน้ำซออยู่บ่ <laughs> เลขบ่ทันได้ได้เนาะเอาเลขมาให้เบิ่งในเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมีก็ได้เด้ออยากเปลี่ยนครกชิมครับ เฮ้ยมืออันตุ้ยๆอ้วนๆของผู้ขานี่ก็ได้ <laughs> มันดำซื่อๆเด้อมือเด้อครับเด้อแต่ว่าสะอาดเนาะครับเนาะ <laughs> เสร็จสับเรียบร้อยเขาเรียกว่าอร่อยอร่อยแล้วครับอันนี้ ตักเสิร์ฟครับผม ใส่ถ้วย กินสองตายายครับแบบนี้ละกินกับผักสลัดกับผักหอมเป๋เนาะครับเนาะผักสะเดาผัด เบิดครับมันลวกแล้วมันกินบ่ทันมันแห้งเนาะครับเนาะ แต่ถ้าว่าเขาบอกว่าถ้าสะเดาเนี่ยนะถ้าเป็นยอดเนี่ยเอาไปย่างไฟมันสิหอมเลยครับ ลวกเอาเนาะครับเนาะดังไฟเพื่อสิไล่ออกแต่ห่อนี่แหละครับ <laughs> นี่ครับ หน้าตาก็จะประมาณแบบนี้แหละครับคือตำป่นทั่วไปนะครับป่นปลาทูป่นปลาดุกป่นกบป่นเขียดครับแบบเดียวกันเลยนะครับเนาะนี่ป่นแมงสะดิ้งครับผมมากินนำกันเด้อครับพี่น้องเด้อบาดนี้ เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อนๆชาว YouTube ก็ อย่าเฝ้าทีมซอด้วยครับเด้อ กดติดตามหน่อยนะครับช่องส.นาโน Channel นะครับฝากช่องหน่อยเนาะครับเนาะอ่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนนี่ร่ำรวยร่ำรวยถือรางวัลที่1กันเด้อครับเด้อวันที่1นี่นะครับนะสวัสดีครับ